Watch me.
สวัสดีค่ะ ปู ไปรยา ลุนด์เบิร์กนะคะ วันนี้มาถ่ายปก FHM ค่ะ คอนเซปต์การถ่ายวันนี้ก็เป็นแนวแบบนัวๆแบบกลางคืน แสงแบบโพเพเป็นเซ็กซี่หน่อยบนเตียง มีชุดชั้นใน มีปีก เป็นแบบแนวฝันแฟนตาซีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีละครเรื่องใหม่พรายพยากรณ์จะ on เกือบสิ้นปีนะคะ แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องอุบชื่อไว้ก่อน แล้วก็มีผลงานถ่ายแบบโฆษณาทั่วไปค่ะ แล้วก็มีปก FHM ก็ 4 เดือนก่อนถ่าย FHM ออกกำลังกายทีละ 4 วัน ได้ข่าวเมื่อเช้าตื่น6โมงเช้า ปูไม่ได้กินข้าวนอกจากไข่ต้มฟองเดียวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อวานแล้วค่ะ เพื่อถ่าย FHM หนูใกล้จะตายแล้ว อยากกิน เมนูเด็ดของปูไปรยาก็คืออกไก่กับมอสซาเรลล่าค่ะกับซอสมะเขือเทศ อยากชิมฝีมือปูต้องมาที่บ้านกันค่ะ <laughs> คนที่ชอบทานอาหารมาก เป็นคนที่ชอบทานนอกบ้าน ชอบทำอาหารเอง เป็นคนที่ชอบให้คนพาไปทานข้าวก็ชอบ
Watch me.